สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ War Tycoon นะครับทุกคน วันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะ เป็นรถถังใหม่เลยนะทุกคน อันนี้เลยนะ M1 Abrams นะทุกคน ถังสัญชาติอเมริกานั่นเองนะทุกคน ก็ หน้า quest เลยนะทุกคน วิธีการเอาก็ต้องทำ quest ก่อนนะครับทุกคน ก็ง่ายๆเลยนะทุกคนให้เรา ขโมยนะครับ ขโมย supply นะครับ ก็คือของวิจัยนะครับ มาให้ครบ 40 อันนะทุกคน จากบ้านคนอื่นเท่านั้นนะทุกคน บ้านเพื่อนบ้านอะไรก็ได้นะ บ้านพวกบ้านคนอื่นนะทุกคน 40 อันนะทุกคน ก็ขโมยให้ได้ 40 อันนะ ก็ตอนนี้ผมก็ทำไปแล้ว 38 นะ เหลืออีก 2 นะทุกคน ซึ่งผมจะไปขโมยจากบ้านเพื่อนนั่นเองนะทุกคน ก็เป็นเด็ก ในดีสนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับทุกคน ก็จะขับรถถังไปนะ ผมจะไปถล่มบ้านเลยนะ อันนี้เป็นการสาธิตนะทุกคน สมมติ ว่าถล่มบ้านคนอื่นนะทุกคน โอเค ผมจะมา ปล้นบ้านนี้ละกันนะ โอเค ทำให้ดูนะว่าทุกคนว่าจะเอากล่องยังไงนะทุกคน อันนี้คือการสมมุตินะทุกคน อันนี้ก็เป็นบ้าน เด็กๆผมในช่องผมนั่นแหละทุกคน โอเค การที่จะเอานะครับ ทุกคนต้องพัง barrier ก่อนนะครับทุกคน การที่จะเข้าไปต้องพัง barrier นะครับทุกคน ถ้าเราไม่พังก็ยิงไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคน ก็จะเข้าไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ยิง barrier นะทุกคน ง่ายๆเลยก็ใช้พวก air strike นะ มาแล้ว air strike มาแล้ว เชื่อเกือบโดน พอใช้ air strike มันก็จะหายครึ่งนึงแล้วก็ยิงไปเลยนะ ยิงไปเลยมาร์คยิงไปเลย นี่ถ้ามากับเพื่อนก็จะเร็วหน่อย นี่ แอดตั้ง40 กว่าอันน่ะทุกคน 40 กว่าอันก็คือเยอะมากเลยนะ โอเค พอเราพังตรงนี้ได้นะครับ พัง barrier แล้วก็ต้องพังตรงนี้ต่อนะทุกคนเห็นที่เป็นรูปไฟฟ้านี่ไหมนี่กด ใช้ปืนใหญ่ยิงไปเลย นี่ แล้วก็เข้าไปนะ พอเราเปิดประตูตรงนี้ได้นะครับทุกคน เราห้ามเข้าก่อนนะทุกคน ถ้าเราเข้าก็คือตายโหงนะครับทุกคน ตายเลย ตายแบบเงียบๆเลย นี่ให้เรามาตรงนี้นะทุกคน เห็น เครื่องไฟฟ้าตรงนี้ไหมให้เรายิงเลย ผมไม่ได้เอา PG มาด้วย นี่ยิงเข้าไปเลย นี่ประตูแดงๆก็ไอ้สีแดงไอ้ประตูตรงนี้จะพังนะ เข้าตรงนี้นะทุกคน ก็ตรงนี้ต่อตัวเยอะมาก นี่แล้วก็ยิงไปเลย ใต้ดินใต้ดิน มันจะอยู่ใต้ดินทุกคน แล้วก็ลงไปเลยนะครับ ฮะตรงนี้ นี่ทุกคนพอเราลงมานะครับทุกคน เห็นกล่องนั้นไหม กล่องที่อยู่ตรงนี้ทุกคน ให้เรามาเอากล่องนี้เลยนะครับทุกคนกล่องนี้แหละ นี่แล้วก็กด E นะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับทุกคน ซึ่ง quest นี้คือยากมากนะทุกคนถ้าไม่มีเพื่อนนะ ทำกับเพื่อนได้เลยนะผมแนะนำว่าให้ทำกับเพื่อนดีกว่า ถ้าทำกับ คนอื่นเอ้ยถ้าไปทำบ้านอื่นนี้มีสิทธิ์โดนยิงนะครับ แล้วก็ยากด้วยตั้ง40กว่าอันนะ โอเคพอเราเอาแล้วก็เดินกลับนะ โอเคพอเรากลับมาทุกคน มันก็จะงงๆหน่อยเพราะมันมี2อันนะทุกคน ให้เราเอาอันไหนก็ได้นะทุกคน มันได้หมดนะสะดวกอันไหนก็เอาอันนั้นผมจะเอาด้านล่างแล้วกันนะ นี่เอาด้านล่างเลย ไปด้านล่างกด E แล้วก็ลงไปเลย นี่ง่ายๆด้านล่างด้านบนก็ได้นะทุกคน ได้หมด กด E มันก็จะเลื่อนเข้าไปเราก็จะได้1อันนะ1อันนะครับทุกคนนี่39แล้วก็ขาดอีกอันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมไม่ทำสาธิตแล้วผมจะเอาเลยง่ายๆดีกว่า อันนี้สมมุติว่าผมฟาร์มกับเพื่อนแล้วกันนะ นี่ทำกับเพื่อนก็ได้นะครับทุกคนมันได้หมดนะ ง่ายๆมาเลยลงมาเลยเปิดประตู วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป แล้วก็ลงไป แล้วก็นี่เลยง่ายๆ บ้านเพื่อน ไม่อันตรายไม่ต้อง โดนยิงไม่ต้องกลัว นี่แล้วก็ไปเลย ออกไปเลยแค่นี้ก็เสร็จนะครับทุกคน ทำบ้านเพื่อน vs ทำกับ นั่นแหละอันตราย อันตราย vs ปลอดภัย เดี๋ยวเราก็ ไม่ต้องกลับบ้านฮะขึ้นแบบนี้เลยฮะขึ้นรถ แต่ต้องระวังด้วยนะทุกคน ระวังด้วยระวังตกระวังตกก็พอมาร์คขอปลอดภัยนะมาร์ค ปลอดภัย เฮ้ยมาร์คขับดีกว่าใช่ขับดีกว่า เคยทำไปแล้วแล้วก็ตาย นะครับ มันดีดตกตายเลย นี่แบบนี้เลยนี่ขึ้นรถแล้วก็ ไปส่งเอ้ยป่านี้ส่งข้างบนดีกว่าส่งข้างบน หรือว่าได้แล้วป่ะ โอเคทุกคนนี่ทุกคนมาส่งตรงนี้ก็ได้นะได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเลย นี่ทุกคนก็ได้แล้วนะมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะ ถ้าเราได้โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่รถถังนะครับที่เสกรถถังเรานี่ทุกคนให้เรามาซื้อก่อนนะทุกคน800,000 บาทนะครับทุกคน 800,000 เบลี 800,000 บาทนะครับลืม เก็บเลยแล้วก็มาเสกตรงนี้นะครับทุกคน นี่ทุกคน M1 Abrams นะทุกคนแล้วก็มี AbramsX ด้วยนะทุกคนต้อง คันนี้ต้องซื้อด้วย Robux นะทุกคนไม่สามารถทำได้นะทุกคนซื้อ Robux เท่านั้นนะทุกคน เป็น Pay to win นะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้า A1 Abrams นะทุกคนก็กระสุนก็จะเป็น 120มิลลิเมตรก็ปืนกลนะครับทุกคนยิงได้3กระบอกเลยนะทุกคนเยอะมาก แล้วก็มาดู wheel stack นะทุกคน speed นะทุกคนก็เท่ากับ Leopard เลยนะ แล้วก็เลือดก็เท่ากับ Leopard นะแต่ Firepower ก็คือเหมือนพลังอำนาจการยิงนะทุกคนจะสูงกว่านะทุกคนก็คือปืนยิงแรงขึ้นนะทุกคน เอ้ยก่อนเสกนะทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะทุกคนมันจะใช้ ยุทธภัณฑ์นะทุกคนเป็นเครื่องยนต์นะครับใช้1นะทุกคนแต่ ด้านล่างนะทุกคนดูด้านล่างสิมันจะใช้2นะครับ2อันเลยนะก็คือพวก body รถนะครับจะใช้2นะครับป้อมปืนก็จะใช้2นะทุกคน ก็คือใช้2นะครับดูหายไป2 2นะครับเครื่องยนต์ก็ใช้แค่1เอง นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็หนาดูหนานะครับทุกคนแต่เท่ากันกับ Leopard เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูป้อมปืนนะครับทุกคน ป้อมปืนนะครับรู้สึกว่านั่งได้ นะคนอื่นนั่งได้นี่ก็จะยิงแบบนี้ได้นะทุกคน นั่งนะครับแล้วก็ยิงได้แบบนี้เลย ปืนทำไมมันเป็นปืนเหมือนปืนรัสเซียเลยแฮะ น่าจะเป็นปืน อเมริกามั้งโอเค โอเคขับออกมาเลยขับไม่เกรงใจเจ้าของเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะ นี่ เท่นะครับเท่มากเลยนะทุกคนโอเคพลขับนะทุกคน จะมีปืนนะครับปืนใหญ่นะทุกคน120มิลลิเมตรนะทุกคน ยิงได้นะทุกคนแล้วก็ป้อมปืนนะครับป้อมปืนกล machine gun นะทุกคน จะยิง2ออกมา2กระบอกเลยนะนี่ประมาณนี้แล้วก็มีควันนะครับทุกคน เหมือน Leopard กับ T72 เลยนะทุกคนเหมือนกันเดะ โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ผมจะไม่ทดสอบอะไรนะทุกคนผมจะไม่เปรียบเทียบ ไว้เปรียบเทียบคลิปหน้านะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับทุกคนโอเคแล้วก็ผมขอตัวก่อนนะครับ บาย